สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮา มื้อนี้กับผมวิน ชัยพร สิมีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังเนาะ คิดว่าข่าวแล้วกัน เนาะข่าวข่าวชาวบ้านแล้วกัน มื้อหนึ่งพี่น้อง ได้มีรถสองคันแล่นมา ต่างคนก็ทำมาหากินละบ้านเนาะ แล่นมานะฮะสวนทางกัน แต่ว่าประสานงากันปั๊มอย่างจังพี่น้อง โอ้ยพลิกคว่ำ ตลบอบอวนพี่น้อง รถคันหนึ่งนั่นเป็นรถ คุแลกหมาหมาแลกคุหมาเต็มรถทั้งคุทั้งหมาเนาะ แต่ว่ารถอีกคันพี่น้อง นั่นคือรถดูดซ่วม รถดูดซ่วมนะพี่น้องเนาะคือเอาอะไรกัน คือสภาพเบิ่งเนาะหลังจากส้นประสานงาอย่างจังนั่นนั่นสรุปยอดสรุปต่างๆแล้ว รถดูดซ่วมขาดทุนยับเยินพี่น้องขาดทุนอย่างหลายอย่างหลวงเลยแหละ บ่แม่นหยังดอกว่า หมา ลงไปกินของกลางไปกินสินค้าเบิดเลยโอ้ยเงือดไหลพี่น้องเอ้ยเอาจบข่าวพี่น้องจบเรื่องเราเนาะเอาไว้มื้อหน้ามีเรื่องเล่าใหม่ๆสิมาเล่าให้ฟังครับผมวิน ชัยพร ขอบคุณครับสวัสดีครับ